ให้ดังบ่ได้เลย ให้บ่
อู้
ปลาหมอ
ปลาหมอจ้ะ ปลาเข็ง ปลาเข็งไง
ปลาเข็ง ปลาเข็งบ้านเฮานั่นน่ะ
เออ โอ้ย โอ้ย ปลาดุกดิ้น
ได้ปลา ปลาอะไรนะ
ปลา เพิ่นว่าปลาคุยลามมาจากเอิ้นบ้าน
คุย
ปลาคุย
คุย
ว้าย ยายมา
นี่
แต่ว่าเพิ่นก็เอิ้นปลาขาวละวะ เออ อันนี้ปลาเข็งจ้ะ ปลาเข็งใหญ่ ปลาหมอ เขาเจ้าไปหน้านะจ๊ะ น้าไพเพิ่นไปใส่ด่างมา เพิ่นบอกว่าปลดปลาซอยแนวว่าซั่น พู้นน่ะ ปลาขาวใหญ่จ้ะ ตัวบักใหญ่
ปลดปลาใหญ่
นั่นแหละจ้ะ พี่เขยฝนนะ <laughs> เห็นไปอันนั้นผัวกับเมียเรา <laughs> เปิดตัวครั้งแรกเนาะ ผัวกับเมียเราอะจ้ะ นั่นพี่เขย นั่นพี่สาว คุณนาเขาร่อนไหม สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำฝน กินข้าวกับส้มตำปลาปิ้งจ้ะ มีปลาหมอ ปลาเสียมแล้วจ้ะ ปลาขาวปิ้ง ปลากระแยงก็มีนะจ๊ะ ขออนุญาตกินข้าวก็มากับลูกหลานน่ะ แล้วก็ป้ายอม วันนี้พ่อเขามาส่ง แมงวันหลายหลาย แต่มันได้กินปลา
ไม่ได้ว่าเลย
ขออนุญาตกินข้าวค่ะ กินน้ำหุ้ง
ใส่น้ำปลา
นี่อะไรกิน เอาปลาอันนี้ปะ ปลาบ้าง ปลาบ้าง <laughs> ปลาย่าง
โดดเตะ
มาจ้า กินข้าวน้ำฝนกับหลานไปเลยเนี่ย ปลาหมอปะ บ่เอา กินน้ำส้มตำ นี่ปลาเค็ง มันจ้ะ มัน
ผัก ผัก นั่งเงียบไปดีๆ ไอ้เจ้าผักน้ำนาย หันหน้า หันหน้าก็ดีๆ เอาผักน้ำนาย
เอาถ้วยให้หน่อยลูก จกให้นี่เลย
เอาผักเขียวๆ ยาย
เราจะกินปลาๆ
เอาผักเขียว
เอาละ
เขาจะเอาผักเขียวๆ
เขียวๆ ไม่เอา ผักอ่อนๆ ต้องเขาอยู่ข้างล่างไปยัง
เอา
คนแบบถ้วย <laughs> คนแบบถ้วย โอ้ แมงวัน มื้อนี้ฮ้ายคักจ้ะแมงวันน่ะ เพิ่นมานะจ๊ะ หลานชายเพิ่นมาส่ง มาส่งลูกส่งหลานนี่แหละ ตัวน้อยนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดไก่บัดนี้ มันมานำเขา คนน่ะ แตงกวา หลายคักจ้ะ แมงวันมื้อนี้หลาย หลายกว่าซุมื้อ ปลาแยง ปลาแยงไข่ พี่เหล่าไข่ปลาแยงบ่ลูก กิน เคยกินบ่ ลองมึงบ่เนี่ย เอาบ่นั่งเนี่ย เอา
บ่
บ่ หน้าเข่งเหรอวะ มาเลยจ้ะ กินหลายคนอยู่
แซ่บ
กินหลายคนอยู่หังไม่คนแบบผู้ใดปากน้ำฝน
เม็ดดี
คนหน่อย เผ็ดบ่ เผ็ดละฝนยังเผ็ดเลย
ขม
ขม
แตงแตงลูกแตง บ้งเนาะ บ้งกินแล้วตาหวานหวาน
มันบักฮุงบ่ขม
บ่ครับ อันนี้มันน่ะ เด็กน้อยก็เสียว่าขม
มันคือผักนั่นหวานเนาะ
สลัด มันเป็นสลัด
ขมอยู่ เพิ่นเอาบ่ผักกาดเดี๋ยวจะเอาให้ แกงผักกาดมาให้เพิ่นจ้ะ
ชอบ
ผักกาด
ขอด้วย
ขอด้วยจ้ะ ทีหลังก็เอา
ไปเขียว
ฮะ
เขียวๆ
เอาเขียวๆ เอ้า มันมีแต่ขาวๆ เด้อลูก คือกัน
อ๋อ นั่นน่ะ เขาจะเอา
มันแก่ <laughs> มันแก่เนี่ย เอาเดี๋ยว
เขามาก เขามาก
เอากิน โอ้ย เดี๋ยวยายกินขาวๆ ไปเลยนะ <laughs> หลานกินอันเขียวๆ ปะนะเพิ่นว่า โอ้ย
ชอบผักชีเขียว เออ ไว้ไหนล่ะลูก
ทิชชู่ลูกอะ แล้วถ้าเช็ดปาก เอากินแค่แมงวันละมื้อนี้เฮา ไผอิ่มก่อนกัน เอา แมงวันหรือคน
บ่คนกับแมงวันแหละ
บ่คนกับแมงวันละอิ่มก่อน เอาไข่ไป ปลาขาวใหญ่จ้ะ ไข่เต็มท้อง
แล้วบ่
มาให้หลานสาวเลย โอ้ย ฮ้อน คนห่วยๆ เลยอะ ขี้ปลา ฮ้อน ไปยอม ไข่ปลา
<laughs>
อู้ ปลาเค็งกับไข่
ปลาเสียม ปลาเสียม
ปลาเสียม โอ้ ปลาเสียมกับไข่ ไข่ปลา กินแข่งกับลูกแล้วแหละ ลูกสองคน ปลาโอมดิบ กินเป็นปะ ให้ที่สอน งัดเข้าปากแล้วลูกอ่ะ
งัดใส่ดังนะ
<laughs> ห้ามยัดใส่ดัง เป็นยัดใส่ดังมันสิสมัคร
ยัดใส่ดังบ่ได้นะ ให้ละ
แล้วคนใหม่ละ ผักเพิ่น ผู้ใหญ่ทางนี้เน้นเส้น ทางนี้เน้นผักจ้ะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา ซ้ายขวาเน้นผักและเส้น เอาไข่บ่ลูก เอามา ให้หลานกินผักเจ้าของ เอ้ย หลานกินไข่เจ้าของจะกินกระดูกตัวนี้ ตัวเนื้อจ้ะ แต่ว่ามันให้มีแต่ก้าง ปลาขาว ให้หลานบ่ได้จ้ะ ก้างหลาย อุ้ย แมลงวันแม่ บุ้ย คนน้อยกินบักแตง <laughs> แซ่บปะ กินน้ำ แซ่บปะลูกอ่ะ
เป็นยม
ไม่สนใจเลย
ยมผิดทาง ยมทางนี้ ยมทางที่ ทางที่นะ ยม ยมมัน
เอาเนื้อปลาปะ
เออ มันเยอะ
ปลาขยงในลูกมันๆ เนี่ย มาแล้วจ้า
น้ำมันไหน
พ่อแม่มาเด้อ คือบ้านน้าอาจ้ะ ลูกๆ หลานๆ เพื่อนๆ จ้ะ อ้ายเอื้อยจ้ะ มาเด้อ ข้าจะโสวนากับลูกหลานอีกแล้วจ้ะ
บอกกันไว้ เสียงมันดัง มันบ่ได้ มันมา
ปลาแหยง
สั่นรถไฟมา เสียงดังมาก่อน
เฮลิคอปเตอร์ กินอีกไหมคะ เอาปลาโดด
เอ๊ะ ไอ้อีหล่ามันถืกกล้องยาย
เอามานั่งตากเขาแบบนี้ กินปลาปะ
อ๋อ เขาไก่ขนมจีน
โอ้ เอาขนมจีน เอาปะเนี่ย เอาปลาปะ เปล่า
ไปถอยมาทางนี้ ยายกินมาได้
ไปนี่ มาอีหล่ามาพี่ไปเนี่ย อยากอยู่ ยายกินบ่ได้บ่ลูกหล่ะ
เออ เอาผักบ่ ผักบ่ลูก
เอามาของเขา มันอยากอยู่ไกลพี่สาวเพิ่น อยากอยู่นำนก กินหลายคนคือเป็นทรงแซ่บๆ ว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
หลายคน มันยากกันเนาะ
ทรงคือจังสิบ่อิ่มเลยจ้ะ ทรงแซ่บๆ <laughs> จะเป็นอารมณ์ที่แบบม่วน มันกินข้าวรู้สึกว่า เออ มันสิบ่เบิด มันสิเบิดบ่น้อเนี่ย มันสิบ่ม่วนจ้ะ ได้พากันเลียถ้วยมันแซ่บแฮง ปลาเข็งเนี่ย ปลาเข็ง เบาเนี่ยปลา เข้าปาก
เอาน้ำ
เอาน้ำ ลูกไผหลานไผเบิ่งเอา <laughs> เสียงบินสำหรับมันเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ตัวใหญ่ครับ โอ้ นางนี่ก็สู้ตาย ที่ตำให้เพิ่นต่างหาก เพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากกินเลยจ้ะ มันอยากกินนำ ขนมจีนไปละ เด็กน้อยสองคนนี่มาขนมจีน ก็เข่งไงจ้ะ เข่งไงย่าง
มันปลานิลเนี่ยบ่เนี่ย
ทำปลานิลนะ เจาะไข่มันก็ยัง
เจาะไข่ไม่ได้
เจาะไข่นะ
มีไข่บ่เนี่ย
มีอยู่นะ หนูเป็นคนผ่า โอ้โห
ต้องไม่กวนคนเหรอ
ปลาย้อมกับงำปั่นใส่แมงวัน บ่ไปไสบินวนๆอยู่นี่ บ่ได้กินข้าวดีอยู่ดูเจ้มันนี่เจ้
กันว่าสิมันก็บ่ไปนะ
ไปแล้ว มันไปแล้ว
มันบินมาแต่เที่ยวว่าซั่น มีเครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์วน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  มันจะแหวะท้อง ทำการเปิดชันสูตร <laughs> นั่นเห็นปะ มีไข่เห็นไหม หนูเป็นคนแหวะเอง
เอาไปเชียงน้ำมัน วงวงวงไม่
โตใหญ่ คนหน่อยคนสู้ตาย ส้มตำคำน้ำคำหมดแล้วนะ มัน
ของใครล่ะ
คนดูดคลี่มัน ดูดคลี่นะ ไม่ใช่ขี้ <laughs> แซ่บแซ่บ ไปเลยลูก ฮะ เอาป่ะ เออ มันจะมีก้าง ตัวนี้ก้าง เอาตัวนี้บ่ก้าง เออ ปลา ปลานี่
ปลาตัวนี้อ้วนอ้วน อะไรอะ เอาเข้าใส่ในถุง
แมงวันสวนสนามแฮงมาหมดเลย อิ่มแล้ว คุณนายก็อิ่มแล้ว
บ้านน้ำแก้วหนึ่งหมด
เด็กน้อยชิงอิ่มไปแล้วจ้ะ เหลือแต่ของผู้เฒ่า สู้
สู้จนอิ่ม
สู้ สู้กับแมงวันเนี่ยจ้ะ ไม่เคยสู้กันยัง เอาโตอันบ่มันให้ยาย เจ้าของก็กินโตมันมันนะ
โตดีเนาะ
บ่หัวเด็ก หัวดิ่งในเสียงเหมี่ยงเนี่ยนะ
เสียงเหมี่ยง
เสียงเหมี่ยง เผลอบ่ได้แล้วจ้ะ หันหน้าหนีแป๊บเดียว ถึงว่าหันหน้าหนีมันก็จางคือเก่า เอาขนมเดี๋ยวกันนะจ๊ะนะ แก้เผ็ด หาขนมกัน หวาน ลูกตาลลอยแก้วจ้ะ มันแช่ตู้เย็นจ้ะ ฝนบ่ได้เอาลงไว้ บ่ได้เอาน้ำแข็งใส่ แต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ กับตะโก้นะจ๊ะ ตะโก้เผือก หล่าซิมตะโก้เผือกบ่ มา นั่งข้างยายพี่มา
มาแกะก่อน
ฮะ เอาซิมมึงดู แซ่บบ่ เป็นไง
เออ
เย็น
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ ไหนซิมมึงดู คือว่าบ่แซ่บ เขาคือสิกล้าขาย บ่ค่อยแซ่บอีหลีจ้ะ บ่ค่อยแซ่บอีหลี หน้าข้างหน้า หน้าขาวๆ บ่ค่อยมัน เอาไป ต่อไปคือ ลูกตาลลอยแก้ว
แต่ก็แซ่บอยู่นะ
มา
แซ่บอยู่ แต่บ่เท่าไหร่
มาให้เข้าบ้านเนาะ
อร่อยแต่ไม่ค่อยมาก อร่อยแต่บ่ค่อยมาก บ่ค่อยมัน
เอาเข้าไปทางปุ่น
ฮะ
แปลก
อ๋อ ยายก็กินกับหนูจ้ะนะ
อร่อยจัง
หนีย้ายแล้ว
จากพี่สาว จากป้าย้อมเป็นยายแล้ว เป็นสถานะให้แล้ว
อร่อยเนาะ อร่อย อร่อย
แหละ
ลูกตาลลอยแก้วจ้ะ
กินไปกินมากันเลย
เอา
ตาลบักพร้าวโลด
เอา มันก็ลูกตาล มันก็คือบักพร้าวแหละลูก
เอามาให้ยาย เอามากิน
ไม่แซ่บ
แซ่บอร่อย อร่อย
เด็กน้อยมันกินบ่ค่อยเป็น ตะโก้เผือก ตะโก้เผือกอะ ขายอยู่แต่หังบ่ค่อยมัน พยายามซิมเบิ่ง หนาบ่ค่อยมัน ไปแล้วจ้ะ ได้ของหวานตบท้ายแล้วไปแล้ว แต่ฝนมาทำไมคลิปไหน คลิปนี้อะ คลิปหน้า <laughs> คลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แมงวันหลายโพด